รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันพฤหัสที่ 15 พฤษภาคมในช่วงรอบวันที่ผ่านมาสำหรับความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่เป็นไฮไลท์หลักๆเห็นที่จะหนีไม่พ้นประเด็นข่าวที่รูเบน อโมริมกุนซือปีศาจแดงได้ตัดสินใจที่จะควักกระเป๋าส่วนตัวเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายให้กับทีมงานเบื้องหลังสโมสรจำนวนกว่า 30 คนรวมถึงครอบครัวของพวกเขาให้สามารถทุ่นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปชมเกมที่ปีศาจแดงจะลงเล่นนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกที่ประเทศสเปนในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ได้โดยประเด็นดังกล่าวนี้สืบเนื่องมาจากที่ทางสโมสรมีการประกาศชัดเจนแล้วว่าพวกเขาจะไม่ support เรื่องค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะตั๋วนัดชิงให้กับทีมงานโค้ชและนักกายภาพสโมสรซึ่งทำให้หากบุคลากรเหล่านี้ต้องการจะเดินทางไปในเกมดังกล่าวก็จะต้องดำเนินการเองในหลายสิ่งอย่างหลักๆคือค่าตั๋วสำหรับปีศาจแดงตามปกติแล้วเกมนัดชิงครั้งนี้พวกเขาได้รับการจัดสรรตั๋วมาจำนวน 15,000 ใบนะครับเท่ากันกับที่ฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ได้โควต้าไปเช่นกันแต่ที่เป็นประเด็นก็คือในส่วนของปีศาจแดงนั้นการจัดสรรตั๋วดำเนินการไปแบบที่สโมสรมีการให้พนักงานบางส่วนควักเงินซื้อกันเองขณะที่ผู้เล่นของทีมเองก็ได้รับการจัดสรรโควต้าคนละ2ใบซึ่งแน่นอนว่าโดยมากแล้วไม่น่าจะครอบคลุมจำนวนสมาชิกครอบครัวและเพื่อนฝูงได้อีกทั้งหากมีการนำเอาครอบครัวไปด้วยค่าใช้จ่ายในส่วนของครอบครัวพวกเขาก็คือการที่สโมสรจะไม่รับผิดชอบตามรายงานที่ ESPN นำเสนอเอาไว้ระบุว่าในส่วนนี้ตัวของรูเบน อโมริมค่อนข้างเห็นแย้งกับนโยบายสโมสรเนื่องจากเขารู้สึกว่านี่คือช่วงเวลาพิเศษซึ่งเกิดขึ้นได้เพราะทีมงานทุกภาคส่วนร่วมแรงร่วมใจกันทำงานอย่างหนักและผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้จนมาถึงเกมนัดชิงชนะเลิศในตอนนี้เลยนำไปสู่การตัดสินใจของอโมริมที่ยอมควักเงินส่วนตัวของเขาเองมาเป็นค่าใช้จ่ายที่ขาดการ support จากทางสโมสรตรงนี้แทนเคสนี้ในส่วนของสโมสรเองแม้อาจดูใจร้ายแต่พวกเขาก็มีเหตุผลที่พอรับฟังได้นะครับเพราะในรายละเอียดระบุว่าการที่พวกเขาไม่ออกโควต้าตั๋วฟรีให้กับกลุ่มทีมงานดังกล่าวก็เพื่อหวังว่าจะเอาโควต้าบางส่วนจากตรงนี้ไปปล่อยให้แฟนบอลที่ปกติถือตั๋วปีของสโมสรได้หาซื้อเพื่อโอกาสจะได้ไปเป็นหนึ่งในเกมสำคัญของทีมเพิ่มขึ้นแต่ก็เช่นกันสิ่งที่ตามมาจากนโยบายของเซอร์จิมแรดคลิฟย่อมหนีไม่พ้นเสียงวิจารณ์ที่บอกว่าเขาตระหนี่ถี่เหนียวในเรื่องที่มันไม่ควรจนเกินกว่าเหตุไปหรือไม่เพราะนัดชิงชนะเลิศถือเป็น moment ประเภทที่ไม่ใช่จะมีบ่อยครั้งในแต่ละปีบางทีสโมสรก็ควรต้องแสดงการสนับสนุนบุคลากรตัวเองโดยการตอบแทนสิทธิพิเศษในจังหวะที่เหมาะสมซึ่งก็คือเกมพิเศษแบบนี้แต่ในอีกมุมหนึ่งของแฟนบอลบางส่วนที่มีคิดกันก็เหมือนจะเข้าใจเหตุผลของการกระทำครั้งนี้จากสโมสรว่าเป็นสาเหตุที่เกิดจากการสะสมการบริหารงานที่ผิดพลาดมาตลอดและดำเนินการให้สิทธิพิเศษอะไรต่างๆแก่บุคลากรในแบบที่ยังเป็นการให้ตามโครงสร้างการทำงานเดิมจากยุคสมัยที่ยังรุ่งเรืองอยู่ซึ่งไม่สอดรับกับบริบทความเป็นไปในปัจจุบันของสโมสรที่ไม่ได้อยู่ในยุครุ่งเรืองที่จะสามารถ support ทุกอย่างให้กับคนไหนได้มากอย่างในอดีตอีกต่อไป ขณะเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบต่อเนื่องที่มาจากนโยบายลดต้นทุนที่ Ineos Group นำมาใช้ดำเนินงานอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เข้ามารับช่วงบริหารงานต่อจากตระกูลเกลเซอร์ซึ่งรูเบน อโมริมเองก็เคยตอบคำถามถึงสถานการณ์นี้ไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่ามันเป็นเรื่องยากเสมอกับการเห็นเพื่อนหรือคนรู้จักกันต้องตกงานแต่เราต้องโฟกัสไปที่สิ่งที่เราสามารถทำได้เพื่อช่วยสโมสรเราในฐานะสโมสรต้องเข้าใจว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปบ้างถึงต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้เราต้องแก้ปัญหาทั้งหมดในสโมสรแต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในช่วงเวลานี้คือการทำความเข้าใจว่าเราเข้ามาอยู่ในสถานการณ์นี้ได้อย่างไรและมันเกี่ยวข้องอย่างมากกับการขาดความสำเร็จของทีมฟุตบอลเพราะเราเป็นกำลังสำคัญของสโมสรทุกแห่งและผมอยากปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นขณะเดียวกันอีกหนึ่งไฮไลท์รอบวันบนหน้าสื่อคือเนื้อหาที่คริสวิลเลอร์รายงานภาพรวมสถิติการออกสื่อให้สัมภาษณ์ของอโมริมในฐานะผู้จัดการทีมปีศาจแดงปรากฏว่าตัวเลขจำนวนครั้งในการออกสื่อนับตั้งแต่กุนซือรายนี้เข้ามาทำทีมค่อนข้างน่าตกใจเพราะคุมทีมรวมทุกรายการไป39เกมเจ้าตัวให้สัมภาษณ์สื่อรวมแล้ว491ครั้งโดยถ้าคิดจากจำนวนวันที่เข้ามาทำงานก็คือ184วันหารค่าเฉลี่ยแล้วก็คือเจ้าตัวมีการสัมภาษณ์สื่อ 2.6 ครั้งต่อวันครับซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่นะครับเพราะย้อนไปสมัยเอริกเทนฮากก็เคยมีการตั้งข้อสังเกตบ้างแล้วว่าตำแหน่งผู้จัดการทีมปีศาจแดงให้สัมภาษณ์บ่อยครั้งมากๆกับหลากหลายสื่อในต่างกรรมต่างวาระซึ่งถามว่าตรงนี้เป็นความผิดของผู้จัดการทีมหรือไม่คำตอบก็คือไม่ใช่นะครับเนื่องจากนี่คือการทำหน้าที่ตามความรับผิดชอบของตำแหน่งงานเป็นเรื่องปกติที่ผู้จัดการทีมปีศาจแดงเจอมาเพราะคิวสัมภาษณ์หลายครั้งก็เป็นกำหนดการที่เลี่ยงไม่ได้เนื่องจากพรีเมียร์ลีกขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดออกไปมันก็มีระบุในสัญญาของฝ่ายจัดการแข่งขันอยู่แล้วที่ว่าผู้จัดการทีมทุกทีมต้องให้สัมภาษณ์สื่อเพื่อให้สื่อที่รับถ่ายทอดสดไปนั้นได้มีเนื้อหาทำคอนเทนต์ข่าวซึ่งก็รวมไปถึงการที่แมนยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ได้รับความสนใจในหน้าสื่อเยอะกว่าสโมสรอื่นเป็นพิเศษทำให้ผู้ถือลิขสิทธิ์ก็มักจะเลือกให้กุนซือหรือผู้เล่นของทีมนี้มีคิวออกสื่อเพื่อนำไปปรากฏบนช่องทางของแต่ละเจ้ามากกว่าเมื่อเทียบกับสัดส่วนผู้จัดการทีมหรือผู้เล่นทีมอื่นๆซึ่งนี่ถือเป็นหนึ่งในปัญหาที่ติดพันกับปีศาจแดงมาตั้งแต่สมัยเอริกเทนฮากและตอนที่รูเบน อโมริมเข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆเขาเองก็เห็นถึงจุดนี้เช่นกันจากครั้งที่เขาให้สัมภาษณ์เชิงหยิกแกมหยอกว่าตั้งแต่เข้ามารับงานที่นี่แค่2สัปดาห์ก็ต้องเปิดปากพูดคุยสิ่งต่างๆมากกว่าช่วงเวลาทั้งชีวิตที่ทำทีมสปอร์ติ้งลิสบอนซะอีกและณขณะนั้นเขาเองก็เคยวางเป้าหมายไว้ด้วยซ้ำว่าในสมัยการทำหน้าที่ของเขาจะต้องมีการแก้ไขและบริหารจัดการเรื่องการจำกัดจำนวนการออกสื่อให้น้อยลงแล้วเวลาเหล่านั้นไปลงในส่วนการฝึกสอนและพัฒนาทีมตามบทบาทเฮดโค้ชให้มากกว่าขณะเดียวกันบทความที่เดเลติกเคยทำเอาไว้เมื่อช่วงพฤศจิกายนถึงธันวาคมปีก่อนเขียนโดยลอรี่วิทเวลก็มีบางเนื้อหาที่ยืนยันว่ารูเบน อโมริมพยายามจะพูดคุยเรื่องนี้กับฝ่ายสื่อสารอำนวยการของสโมสรแล้วในแง่ที่คอยช่วยจัดการจำนวนครั้งในการออกสื่อให้น้อยลงกว่านี้ได้หรือไม่ซึ่งณเวลานั้นทุกฝ่ายก็เห็นตรงกันว่ามันอาจทำได้ยากจากสาเหตุที่ว่าการสัมภาษณ์สื่อเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาถ่ายทอดสดของทางพรีเมียร์ลีกถามว่ามันแตกต่างกับที่ตัวรูเบน อโมริมเคยเจอมาในการทำงานที่โปรตุเกสอย่างไร เอาง่ายๆก็คือสมัยทำสปอร์ติ้งลิสบอนเขามีคิวสัมภาษณ์แค่หลังจบเกมเท่านั้น แต่กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเอาที่พอนึกคร่าวๆได้ก็คือ สัมภาษณ์ก่อนเกมหลังเกมที่เป็น press conference ตามธรรมเนียมประจำแล้วก็จะมีพวกไปสัมภาษณ์กับ TNT Sport BBC ไปจนถึง Sky Sport ซึ่งเหล่านี้คือคู่สัญญาตามลิขสิทธิ์ของฝ่ายจัดการแข่งขันที่ยังไงอโมริมหรือใครก็ตามที่เข้ามาเป็นโค้ชไม่อาจเลี่ยงได้เพราะระบุในสัญญาที่สโมสรได้ประโยชน์จากการถ่ายทอดสดของพวกเขาก็ถือเป็นชุดข้อมูลที่ถามว่าน่าแปลกใจหรือไม่คำตอบคือไม่น่าแปลกใจแต่มันคือข้อมูลที่สะท้อนชัดเจนเลยว่างานการเป็นผู้จัดการทีมหรือเฮดโค้ชของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเพราะ scope งานที่ต้องรับผิดชอบมันกว้างไกลเกินกว่าแค่การทำทีมฟุตบอลและพาทีมเก็บผลลัพธ์การแข่งขันก็เท่านั้นหากแต่แทบจะเป็นงานประเภทครอบจักรวาล108,000 อย่างที่หลายอย่างก็กินเวลาชีวิตกินเวลาสมองแทนที่จะนำไปใช้คิดสร้างสรรค์ทีมก็ต้องมามัวออกงานสื่อวันละเกือบ3ครั้งตามค่าเฉลี่ยอยู่แบบนี้เห็นแบบนี้แล้วก็ถือว่าน่าเห็นใจรูเบน อโมริมแต่ก็เช่นกันกระโดดเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วก็หันหลังกลับไปไม่ได้อีกต่อไปและก็เป็นเรื่องที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องภายในสโมสรเองก็ควรต้องลงมาใส่ใจดูแลและจัดการให้มันสมเหตุสมผลและสมดุลเพื่อประโยชน์ของคนทำงานให้เขาได้มีเวลาที่สามารถจะใช้คุณภาพใช้องค์ความรู้ทางฟุตบอลของเขาลงไปในการสร้างทีมได้มากขึ้นมากกว่าที่จะต้องมาผลาญเวลาชีวิตผลาญทรัพยากรสมองไปกับการต้องพูดออกสื่อเยอะอย่างที่ตัวเลข 491 ครั้งในการคุมทีม 39 เกม 184 วันขนาดนี้ขณะที่รอบวันที่ผ่านมาสกายสปอร์ตยังนำเสนอสกู๊ปข่าวเกี่ยวกับเป้าหมายนักเตะในตลาดหน้าร้อนนี้ของปีศาจแดงหนึ่งคนอย่างเลียมดีแลบกองหน้าของอิปสวิชทาวน์ที่ก่อนหน้านี้กระแสข่าวซาลงไปบ้างทว่ากลับมามีอีกครั้งบนหน้าสื่อในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมานี้ปีเตอร์สมิธได้ทำการวิเคราะห์เอาไว้ในหัวข้อว่าทำไมการลงทุนตำแหน่งกองหน้าด้วยเลียมดีแลบอาจสามารถเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดของแมนยูไนเต็ดในหน้าร้อนนี้ได้โดยตัวผู้เขียนระบุว่าเลียมดีแลบอาจเป็นดีลที่คุ้มค่ากับการลงทุนสำหรับช่วงซัมเมอร์นี้นี่คือกองหน้าที่ทำประตูได้เลข2หลักแค่ซีซั่นแรกที่เล่นในพรีเมียร์ลีกนั่นถือเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากเมื่อพิจารณาถึงความยากลำบากที่อิปสวิชเป็นทีมในระดับตกชั้นแต่นักเตะมีผลงานส่วนตัวที่เด่นชัดขึ้นมาได้เขามีส่วนสำคัญในการโจมตีทำประตูได้จากทุกมุมและทุกระยะขณะเดียวกันก็พาทีมขึ้นไปข้างหน้าโดยการวิ่งทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอลที่ดีชุดทักษะที่หลากหลายนี้ทำให้เขาโดดเด่นขึ้นมากองหน้าที่มีความสามารถในการครองบอลและอยู่ใน 25 อันดับแรกของพรีเมียร์ลีกในด้านการแย่งบอลนั้นถือเป็นเรื่องหายากส่วนการทำประตูที่เกินความคาดหมายนั้นก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจบสกอร์ของเขาเลียมดีแลบแสดงตัวเบื้องต้นให้เห็นว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับการยกระดับเกมในขั้นตอนต่อไปที่จริงการที่เลียมดีแลบได้รับความสนใจเยอะมากมันก็ไม่ได้แปลกเมื่อมองว่าเขามีค่าฉีกสัญญาแค่30 ล้านปอนด์เท่านั้นตัวเลขนี้มันน้อยกว่ากองหน้าคนอื่นๆที่มีข่าวเชื่อมโยงจำเล่นในอังกฤษเยอะหลายเท่าและมีความเสี่ยงมากกว่าด้วยซ้ำดังนั้นการลงทุนในเลียมดีแลบช่วงหน้าร้อนนี้อาจเป็นการลงทุนที่ฉลาดที่สุดเมื่อเทียบกับตัวเลือกอื่นๆจากต่างลีกต่างแดนที่ค่าตัวสูงกว่าแต่ไม่มีประสบการณ์ในลีกนี้มาก่อนซึ่งก็คือความเสี่ยงที่ต้องเจออีก ปิดท้ายที่อัปเดตความพร้อมทีมปีศาจแดงก่อนเดินหน้าเยือนลอนดอนเจอเชลซีในคืนวันศุกร์นี้ โดยใน session การซ้อมล่าสุดของทีมปรากฏว่าไม่มีภาพปรากฏของทั้งเลนี่โยโรมาไทเดลิกและเดนเฮเวนลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งจุดสังเกตคือผู้เล่นเหล่านี้คือตำแหน่งกองหลังทั้งสิ้น และจะทำให้ความแข็งแกร่งในขุมกำลังของรูเบนอโมริมในส่วนเกมรับน้อยลงไป ส่วนเคสดิโอโกดาโลนั้นตามรายงานบอกว่าเจ้าตัวเข้าโปรแกรมแยกซ้อมเดี่ยวก่อนที่ทีมกลุ่มหลักจะลงซ้อมซึ่งไงก็คงต้องลุ้นว่าจะหายทันหรือเรียกความฟิตกลับมาทันนัดชิงชนะเลิศยูโรป้าลีกในสัปดาห์หน้าได้หรือไม่ขณะที่โทบี้คอลเยอร์ดาวรุ่งมิดฟิลด์ที่เจ็บไปก่อนหน้านี้แต่ session ล่าสุดก็กลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วตัวของรูเบน อโมริมเองรอบวันที่ผ่านมาก็มีการออกมาอัปเดต press conference เอาไว้นะครับแต่เป็นคิวสัมภาษณ์ press con ก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศยูโรป้าลีกเขาเองก็ระบุว่าในส่วนความพร้อมของเลนี่โยโลมาไทเดลิกและเอเดนเฮเว่นนั้นเขาเองก็ยังไม่ชัวร์ว่าทั้ง 3 จะกลับมาพร้อมใช้งานได้ทันไหมแต่เรากำลังพยายามกันเต็มที่เพราะนี่คือเกมสุดท้ายแล้วเป็นนัดชิงชนะเลิศผู้เล่นทุกคนล้วนอยากลงเล่นเกมแบบนี้แต่ผมคาดว่าพวกเขาจะยังไม่พร้อมเกมกับเชลซีแน่ๆแต่ความเป็นไปได้ที่คนหนึ่งคนใดจาก3คนนี้จะกลับมาทันนัดชิงชนะเลิศก็พอมีโอกาสอยู่ส่วนเคสดาโลนั้นอโมริมบอกว่าเขากำลังพยายามหนักมากผมเองก็ไม่อยากสุ่มเสี่ยงเพราะเมื่อผู้เล่นเจอการบาดเจ็บครั้งแรกมาแล้วสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังให้จงหนักเลยก็คือความเสี่ยงของการจะเกิดบาดเจ็บครั้งที่2ตามมามันเป็นเรื่องใหญ่และไม่ควรมีปัญหาแบบนี้ในทีมของเราแล้วไว้ค่อยมาดูกันแต่ดาโลกำลังทำงานหนักมากเพื่อหวังจะกลับมาให้ทันนัดชิงชนะเลิศส่วนคำถามที่แน่นอนว่าเจ้าตัวถูกถามอย่างเลี่ยงไม่ได้ก็คือการตัดสินใจช่วยออกค่าใช้จ่ายเรื่องตั๋วนัดชิงยูโรป้าลีกให้ทีมสตาฟของทีมบางส่วนรูเบน อโมริมบอกว่าก่อนอื่นเลยก็คือบริบทมันง่ายมากเรารู้ดีมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายอย่างในส่วนของการที่มีคนออกและการเปลี่ยนแปลงเจ้าหน้าที่ในบางส่วนในตอนนี้ในสโมสรของเราบางทีมันก็ยากว่าเมื่อไหร่ควรต้องให้อะไรและเมื่อไหร่ที่ควรได้รับอะไรมันเป็นเรื่องซับซ้อนของการที่สโมสรจะมอบอะไรให้กับบุคลากรส่วนอื่นๆซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่ก็เป็นบริบทสถานการณ์ที่เคยมีการอธิบายทำความเข้าใจกันแล้วว่าในช่วงเวลาแบบนี้มันคือการช่วยเหลือมันไม่ใช่จะเปลี่ยนชีวิตผมไปขนาดนั้นคือการช่วยทีมงานได้อยู่ที่นั่นเพื่อให้เป็นเจ้าหน้าที่สตาฟที่ดีขึ้นในนัดชิงชนะเลิศผู้เล่นทุกคนก็มี reaction เหมือนกันทุกคนต้องการให้สตาฟไปอยู่ที่นั่นด้วยครอบครัวพวกเขาด้วยตอนนี้มันเป็นเรื่องยากในการบริหารจัดการสโมสรของเราและมันคือเรื่องง่ายมาถึงก็แค่การช่วยเหลือกันเท่าที่ช่วยได้เท่านั้นรูเบน อโมริมยังได้กล่าวถึง mood อารมณ์ของสโมสรภายใต้ฤดูกาลที่ย่ำแย่นี้ด้วยว่ารอบชิงชนะเลิศเป็นอะไรที่แตกต่างออกไปฤดูกาลนี้ถือเป็นซีซั่นที่ยากลำบากสำหรับทุกคนแน่นอนไม่ว่าจะในแง่ผลงานหรือแง่การเปลี่ยนแปลงต่างๆในส่วนทีมงานคุณรู้สึกได้ไม่ยากเราดำเนินการเรื่องพวกนี้ในระหว่างฤดูกาลแข่งขันเราเปลี่ยนแปลงแนวคิดวิธีการเล่นในระหว่างฤดูกาลที่ดำเนินไปเพราะงั้นบริบทแวดล้อมอะไรต่างๆมันจึงยากลำบากแต่ผมการันตีได้ว่าเมื่อเราลงเล่นในยูโรปาลีกบริบทแวดล้อมอารมณ์อะไรต่างๆมันจะต่างออกไปคุณจะรู้สึกได้ถึงความน่าตื่นเต้นที่เรามีส่วนกรณีที่เจ้าตัวเคยหลุดปากเชิงตัดพ้อหลังจบเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในทำนองว่าถ้าทำไม่ดีขึ้นไม่ได้บางทีคงต้องหลีกทางให้คนอื่นเข้ามาทำแทนนั้นเจ้าตัวตอบเรื่องนี้ใหม่ว่าคือตั้งแต่ผมมาที่นี่ผมพูดถึงเรื่องมาตรฐานมาตลอดผมมีแนวคิดที่ชัดเจนว่าเราต้องทำอย่างไรผมเข้าใจปัญหาของทีมดังนั้นผมจึงอยู่ไกลจากการยอมจำนนสิ่งที่ผมพูดตอนนั้นคือการที่เราต้องแสดงผลงานที่ถูกต้องในอนาคตและซีซั่นที่เหลือนี้ถ้าไม่เช่นนั้นพวกเขาก็จะเปลี่ยนแปลงเรานั่นคือเรื่องปกติธรรมดามากๆมันคือความรู้สึกของผมและยังคงเป็นความรู้สึกเดียวกันกับตอนนี้ด้วย ต่อด้วยคำถามว่านี่คือโอกาสที่เขาจะได้ทำตามรอยโชเซ่ มูรินโญ่ซึ่งเคยพาปีศาจแดงคว้าแชมป์ยูโรป้าลีกมาครองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเมื่อปี 2017 ตัวกุนซือหนุ่มวัย 40 ปีระบุว่าผมยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับเขาเลยมันคงเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรามากที่จะคว้าความสำเร็จบางอย่างและมอบมันให้กับแฟนๆสาระสำคัญไม่ใช่เรื่องว่าผมจะตามรอยโชเซ่ มูรินโญ่หรือผู้จัดการทีมคนอื่นได้ไหมสิ่งสำคัญที่สุดคือวิธีการที่ความสำเร็จนี้จะช่วยเร่งให้เราก็ไปเป็นทีมชั้นนำได้เร็วมากขึ้นเรายังต้องการเวลาในการจัดการหลายสิ่งหลายอย่างภายในเราไม่ได้คิดกันแบบเกมต่อเกมไปเราพิสูจน์แล้วว่าเราต้องเป็นทีมที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นในฤดูกาลนี้เราต้องการชนะเกมแข่งระดับทวีปและต้องการกลับไปอยู่ในสถานะที่จะแข่งขันในพรีเมียร์ลีกได้อย่างจริงจังมันจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากแน่นอนผมไม่อยากให้มันเป็นข้ออ้างนะแต่มันจะไม่ง่ายจริงๆความอดทนของพวกคุณรวมถึงแฟนบอลคงถึงจุดเดือดพอดีเราต้องสมบูรณ์แบบสุดๆที่จะดำเนินการทุกอย่างต่อไป สุดท้ายคือเรื่องของการหนุนหลังจากแฟนบอลผมคิดว่ามันยากที่จะได้รับข้อความใดคุณก็เห็นมันอยู่ตลอดทุกวันอาทิตย์ที่นี่พวกเขาสนับสนุนทีมเสมอพวกเขาสนับสนุนทีมมาตลอดผมคิดว่าถ้าจำไม่ผิดเราแพ้เกมลีกในบ้านซีซั่นนี้ไป9เกมพวกเขาก็ยังคงสนับสนุนผู้จัดการทีมเสมอผมไม่มีอะไรจะพูดเลยสายสัมพันธ์กับแฟนๆนั้นมันสำคัญมันสามารถเป็นจุดเปลี่ยนโฉมหน้าเกมแข่งได้ด้วยเราต้องการสร้างสายสัมพันธ์นั้นและคว้าแชมป์ให้ได้